สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องกับการย้ายราศีของดาวตรีเทพสามดวงนะคะได้แก่ดาวพฤหัสดาวเสาร์ดาวราหูนะคะซึ่งเขาจะย้ายในช่วงเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะคะพร้อมๆกันในเดือนเดียวกันเลยเนี่ยนะคะไล่ๆวันกันเนาะว่าจะส่งผลอิทธิพลอย่างไรนะคะต่อชาวลัคนาธนูบ้างนะคะทำไมจะต้องมีคลิปนี้นะคะที่มีคลิปนี้เพราะว่าปรากฏการณ์การย้ายของดาวใหญ่นะคะมัน ไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆนะคะที่มันที่มันจะมาย้ายพร้อมกันในเดือนเดียวกันเนี่ยนะคะเพราะว่าอย่างดาวพฤหัสเองเนี่ยเขามีคาบการเดินนะคะเอ่อหนึ่งราศีเนี่ยใช้เวลาหนึ่งปีนะคะดาวเสาร์หนึ่งราศีกว่าจะย้ายอีกทีหนึ่งนะคะอาจจะเป็นสองปีครึ่งข้างหน้านะคะแล้วก็ ดาวราหูนะคะเป็นดาวแหละไม่ใช่ดาวแหละนะคะเป็นเงานะคะอันนี้เขาก็จะกว่าเขาจะย้ายอีกทีก็ตั้งปีครึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยมันจึงส่งผลอิทธิพลนะคะต่อละต่อต่อบุคคลแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างยาวนานนะคะหนึ่งปีหนึ่งปีครึ่งสองปีครึ่งนะคะดังนั้นคลิปคลิปนี้นะคะ คุณผู้ฟังสามารถที่จะเซฟไว้นะคะหรือว่าแชร์ไว้เนี่ยเพื่อเก็บเอาไว้ฟังได้อีกยาวๆกันเลยทีเดียวนะคะเอาไว้เช็คดวงยาวๆกันได้เลยนะแต่ใดๆก็ดีนะคะขอ disclaimer ไว้ก่อนว่ามันอาจจะไม่ได้ตรงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับทุกคนนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนะก็อาจจะมีดาวดวงอื่นๆนะคะในดวงเกิดนะคะกระจายกระจายกันไปนะคะทำให้เรื่องปลีกย่อยต่างๆเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ อ่าโอเค นอกจากนี้นะคะเดี๋ยวอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของเอ่อดาวมฤตยูนะคะที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภด้วยนะคะที่ต้องพูดด้วยเนี่ยเพราะว่าดาวเนี้ยนะคะเขาจะอยู่ตรงเนี้ยเป็นเวลาถึงเรียกว่าอยู่ไปอีกอย่างน้อยก็ ห้าหก ปีกันเลยทีเดียวนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องหลายเรื่องนะคะที่ต้องระวังนะคะมากเป็นพิเศษนะเพราะว่าเขาเป็นภพอริของลัคนาธนูนะคะ ทีนี้ มาเริ่มกันเลยนะคะเริ่มกันที่ดาวมฤตยูก่อนก็แล้วกันนะคะดาวนอกเอ่อตรีเทพนะคะดาวมฤตยูนะคะเขาเป็นดาวที่มีคาบการเดินเนี่ยหนึ่งราศีเนี่ยเกือบเกือบเจ็ดปีได้นะคะตอนนี้นะคะเขาย้ายเข้ามาอยู่ใน ภพอรินะคะราศีพฤษภเนี่ยนะคะตั้งแต่ช่วงประมาณเดือนมีนาละนะคะจริงๆอ่ะย้ายมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วล่ะแต่ว่ามันมีการถอยหลังนะคะกลับไปที่ราศีเมษนะและทีนี้ตอนนี้เขาเดินหน้ากลับมาอีกครั้งนะคะก็หลังจากนี้ไปนะจะเดินหน้าถอยหลังก็จะอยู่ในราศีพฤษภแล้วล่ะคงจะไม่กลับไปเมษอีกแล้วนะคะถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวลัคนาธนูนะคะในในในช่วงที่มฤตยูอยู่ณตำแหน่งนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้เลยว่าบางทีคุณอาจจะมีศัตรูเกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้ นะคะตำแหน่งอริภพอรินะคะอริก็แทบจะไม่ต้องแปลแล้วเนาะอริมันก็หมายถึงศัตรูนะหรือว่าอุปสรรคต่างๆนะบางคนมีศัตรูแบบเป็นตัวเป็นๆเงี้ยปุ๊บปั๊บเกิดขึ้นมาเลยนะคะ ห้าหก ปีนี้นะคะ จะไปเม้นไปอะไรตามโซเชียลมีเดียนะคะ คิดดีๆนะคะ คิดดีๆ ถ้าคิดว่าคิดดีแล้วให้คิดดีๆอีกรอบนะ เพราะว่ามีโอกาสอาจจะเกิดแบบอ่ะศัตรูแบบเปิดหน้านะคะ เล่นงานกันไปเล่นงานกันมา หรือว่าอาจจะมีเรื่องของกฎหมายคดีความ ปุ๊บปั๊บมีหมายศาลส่งมาบ้านได้นะคะ แล้วก็บางคนนะคะอาจจะต้องควบคุมเรื่องของรายจ่ายต่างๆให้ให้ให้มากๆหน่อยเนาะอย่าอย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรต่างๆเยอะนะคะเก็บเงินเก็บทองเอาไว้เผื่อๆบ้างเพราะว่ามฤตยูตำแหน่งแบบนี้มันหมายถึงคุณอาจจะมีการต้องมีรายจ่ายหรือว่ามีการเสียเงินก้อนนะคะแบบปุ๊บปั๊บเป็นก้อนใหญ่ๆได้เลยด้วยได้ได้ด้วยเช่นกันนะคะอาจารย์ยังไม่สามารถบอกได้นะว่ามันจะเป็นช่วงไหนนะคะของชีวิตเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้ตั้ง ห้าหก ปีดังนั้นเนี่ยคุณแยกบัญชีเก็บเงินนะคะหรือว่าไปเก็บเงินในแหล่งต่างๆแบ่ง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 กันไว้บ้างนะคะมันจะได้ถ้าหากว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันจะได้ไม่เสียทีเดียวเป็นก้อนทั้งหมดนะคะอาจจะแบ่งแบ่งเสียนะหรือว่าอาจจะเจอสมมติยกตัวอย่างเช่นคุณอยู่ๆคุณโดนมือถือคุณโดนแฮ็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่า account บัญชีแอปธนาคารอะไรต่างๆคุณมีปัญหาขึ้นมานะคะเงินหายมันก็จะได้ไม่หายทั้งหมดทีเดียวนะคะ อ่าโอเคแล้วก็หลังจากนี้ไปนะคะดูเหมือนว่า ยังไงดีล่ะ ชีวิตคุณอาจจะต้องเข้าไปเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ๆบ้างแล้วล่ะไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็ตามทีนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะ เอ ไอ หรือว่าเรื่องของแบบ robot อะไรต่างๆพวกนี้มันจะเข้ามาเป็นปัญหากับคุณนะนะคะหรืออาจจะบริษัทคุณงานคุณที่คุณทำอยู่เงี้ยมันอาจจะมีการแบบปฏิวัตินะคะรูปแบบในการทำงานปรับเปลี่ยนการทำงานเอาคนออกเอาเทคโนโลยีเข้าซึ่งถ้าหากว่าคุณไม่ได้มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเหล่านี้นะคะระวังอาจจะโดนเทคโนโลยีกลืนกินเล่นงานนะคะทำให้คุณตกงานอะไรพวกนี้ได้ดังนั้นก็ ห้ามไม่ได้เราก็เอามาเป็นพวกนะคะไปเรียนรู้มันซะเลยก็แล้วกันนะคะอืม อ่ะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับดาวมฤตยูนะคะอ่ะเท่าที่นึกออกก็ประมาณนี้แหละนะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของดาวตรีเทพกันเลยนะคะดาวตรีเทพมีสามดวงด้วยกันนะคะพฤหัสเสาร์ราหูใช่ไหมขอเริ่มที่ดาวพฤหัสก่อนเลยนะคะดาวพฤหัสนะคะย้ายราศีนะคะจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยตั้งแต่ประมาณกลางๆเดือนพฤษภาเป็นต้นไปแล้วเขาก็จะอยู่ตำแหน่งนี้นะคะไปจนกระทั่งนู่นเลยยาวไปจนกระทั่งถึงเดือนเมษายนปีหน้าปีหกเก้านะคะเป็นเวลาแบบสิบสองเดือนกันเลยทีเดียวดังนั้นเนี่ย ต้องบอกเลยนะ ลัคนาธนูนะคะพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยพอดาวพฤหัสย้ายมาตำแหน่งเนี้ยดวงคุณดีขึ้นแล้วล่ะ <laughs> ดวงคุณดีขึ้นแล้วล่ะนะไม่น่าจะเหมือนปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะคะหรือว่าก่อนหน้านี้นะคะเพราะว่าพฤหัสนะก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ภพอรินะคะตัวเองไปเป็นอริหรือตัวเองอ่ะสร้างอริสร้างอุปสรรคปัญหานะคะแน่นอนมันก็ต้องย่อมเหนื่อยนะคะไม่รู้ดวงจะดีกี่โมงนะคะแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยดวงจะดีขึ้นแล้วนะคะ ถึงจะดีแบบไม่ได้เต็มร้อยบ้างนะคะ ปุปุปะปะได้บ้างนะคะ เพราะว่าคุณภาพดาวเขาเป็นประเนี่ย แต่อย่างน้อยก็ดีขึ้นนะคะ และดีเรื่องไหนบ้างนะคะ ไล่ดังนี้เลยนะหนึ่งเรื่องของความรักนะคะ คนโสดจะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะคะ จะเป็นคนลักษณะแบบเหมือนเป็นครูบาอาจารย์นะคะ ลักษณะเขาจะเคร่งขรึมหน่อย หรือว่าแบบเก๊กๆหน่อยนะคะ แบบเก๊กๆแบบลักษณะเหมือนเหมือนเนิร์ดเนิร์ดนิดนึง ชอบหาความรู้นะคะ แล้วก็ภูมิใจในความรู้ที่ตัวเองมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือคุณอาจจะตรงไปตรงมาเลยนะ คือได้ครูเป็นแฟนอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากเรื่องของความรักใช่ไหมคะ เมื่อกี้นี้คนโสดได้ไหมใช่ไหมระวังนิดนึงว่าแม้กระทั่งคนไม่โสดก็อาจจะมีคนอยากจะมาเปิดโอกาสให้คุณก็ได้นะ <laughs> นะคะ โอเค เสน่ห์แรงขึ้นอะไรแรงขึ้นเนาะ แล้วก็อาจจะมีการขยายครอบครัวนะ หรือว่ามีการลงหลักปักฐาน มีการแต่งงานเกิดขึ้นในช่วง สิบสอง เดือนนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ น่าจะเกี่ยวพันกับเรื่องงานได้บ้างนะคะ คือถ้าหากว่าใครอยากจะทำธุรกิจ คุณอาจจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆ หุ้นส่วนที่เขามีความรู้ มีภูมิความรู้ต่างๆเนี่ย เข้ามาชวนคุณนำทำธุรกิจด้านใดด้านหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นธุรกิจหรือว่า เออ น่าจะเป็นหุ้นส่วนที่เหมือนแบบเขามาช่วยค้ำจุนคุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะ แล้วก็ให้ความรู้คุณได้นะคะ เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือตำแหน่งของตำแหน่งเนี้ยดาวเนี้ยมันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คุณน่าจะกลับมาสนับสนุนคุณได้มากมากขึ้นนะคะ มากกว่าปีที่ผ่านมาแน่นอนแหละนะคะ เพราะว่ามันเหมือนแบบผู้ใหญ่เขาเริ่มดาวเขากำลังจะเริ่มมีกำลังแล้วนะคะ แล้วถามว่าจะ จะจะช่วยคุณได้มากขนาดไหน ก็เรียกว่าคุณอาจจะต้องเข้าหาเขาก่อนนะ เขาถึงจะช่วยนะคะ ช่วยได้มากมาเรียกเรียกว่ามากกว่าปีที่แล้ว ทำงานทำการอะไรไปเขาจะเหมือนเขาจะมองเห็นหัวคุณมากขึ้นน่ะ ไม่ได้ไม่ได้มองคุณเป็นเงาเหมือนเมื่อก่อนน่ะนะคะ อ่า พฤหัสตำแหน่งนี้ประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะมีชื่อเสียงมากขึ้นก็ได้นะ มีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะ เออ ตนุปัตตนินะคะ อยู่ในภพ ภพเอ่อปัตตนิก็จริง แต่ว่ามันเป็นเรือนของราศีมิถุน ราศีมิถุนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อสารนะคะ บางคนก็อาจจะแบบผันผันตัวมาเป็นอินฟลูอ่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ คุณก็จะมีชื่อเสียงมากขึ้นนะคะอ่ามีการแนะนำกันแบบปากต่อปากมากขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะ นอกจากดาวพฤหัสจะเป็นดาวประจำตัวคุณแล้วอ่ะเขายังเป็นเจ้าเรือนพันธุของคุณด้วย พันธุปัตตนินะคะ คุณอาจจะได้แชร์บ้านกับใครบางคนไหมเช่นอาจจะแบบแต่งงานนะ อยู่ด้วยกัน ซื้อบ้านซื้อเรือนหออยู่ด้วยกัน หรือว่าซื้อรถอะไรอย่างนี้ด้วยกันก็ได้นะคะ แล้วก็มีการแบบใช้ชีวิตหรือว่าใช้ใช้ข้าวของใช้บ้านอะไรพวกนั้นนะร่วมกันนะคะ แต่งงานนั่นแหละเนาะ แต่งงานซื้อบ้านอะไรอย่างนี้ได้นะคะอ่า มีบางคนนะคะ อาจจะมีการแบบแบ่งบ้านตัวเองพื้นที่บางบริเวณนะคะ ในการแบบแบ่งให้คนอื่นมาเช่าไหม นะคะ เนี่ยแบบนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ เรียกว่าดวงดีขึ้นกว่ากว่ากว่าที่ผ่านมานะคะอืม ประมาณนี้เลยเนาะน่าจะยิ้มออกแล้วล่ะชาวลัคนาธนูนะคะ แต่ว่าคุณระวังช่วงปลายปลายปีหกแปดไว้หน่อยนะช่วงตั้งแต่ประมาณเดือน ตุลาคมนะคะตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะคะดาวดาวประจำตัวคุณมันจะเดินเร็วมันจะเดินเสิร์ชเข้ามาที่ราศีกรกฎนะคะเป็นภพมรณะช่วงปลายปลายปีระวังป่วยนะคะระวังป่วยแล้วอาจจะป่วยหนักด้วยเพราะว่าพฤหัสเป็นอุดเลยนะระวังช่วงปลายปีไว้นิดนึงนะคะ ต่อมานะคะอ่ะอีกนิดนึงคุณอาจจะมีเรื่องของการเสียบ้านเสียเงินขออภัยค่ะเสียเงินในการซ่อมแซมบ้านในช่วงปลายปีได้ด้วยซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมรถอะไรแบบเนี้ยนะอืมหรือว่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านเดินทางบ่อยก็ได้นะคะช่วงปลายปลายปีนะคะ อ่า โอเค พอแล้วหมดแล้วสำหรับดาวพฤหัสมาต่อกันที่ดาวเสาร์เลยนะคะดาวเสาร์นะคะเดิมทีเขาเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระหรือว่าการเงินของคุณนะคะอ่าโอเคกระดุมพระไปพันธุนะคะไปปัตตนิน่าจะมีเกณฑ์เสียเงินเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวนะคะหรือว่ามีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับคนในบ้านก็ได้นะคนในครอบครัวอะไรเงี้ยโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นะถ้าแบบว่าสุขภาพไม่ค่อยดีคุณก็อาจจะต้องมีเกณฑ์เสียเงินในการดูแลท่านนะคะหรือว่าบางที เอ่อมันเป็นเรื่องของการเราต้องเราต้องมีภาระแบกอะไรบางอย่างภายในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะความเครียดส่วนใหญ่นะคะในช่วงสองปีนี้นะคะคือพฤษภาคมนี้แล้วคุณนับอีกสองปีครึ่งเลยก็คือประมาณตั้งแต่ตอนนี้ถึงปีเจ็ดสิบนะนะคุณจะเครียดนะคะคุณจะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของภายในบ้านซะเป็นส่วนใหญ่นะคะอืม บางคนเนี่ยเครียดจนกระทั่งถึงขนาดว่าอาจจะแอดมิดเข้าโรงพยาบาลหรือว่าเอ่อเป็นซึมเศร้าก็ได้เลยทีเดียวนะคะบรรยากาศภายในบ้านภายในที่อยู่อาศัยไม่ค่อยแฮปปี้นักตามสไตล์ตามสไตล์ดาวเสาร์นะคะอยู่ๆผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็แหมทำตัวเหมือนแบบ ทำตัวเหมือนเป็นไม่รู้ว่าเป็นบ้านหรือเป็นค่ายทหารกันแน่นะคะต้องระเบียบจัดต้องแบบอย่างนู้นต้องแบบอย่างนี้ตลอดเวลาบางทีมันก็เลยทำให้คุณอะเบื่อบ้านไม่ค่อยอยากกลับบ้านนะคะผู้ใหญ่บ่นตลอดเวลาแบบนี้ก็ได้นะคะอ่า โอเคแต่ใดๆคือเตรียมเงินไว้หน่อยอะเงินเนี่ยน่าจะมีเรื่องของการเสียเงินให้ให้คนที่บ้านหรือภายในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างชัวร์นะคะอืม ดาวเสาร์ประมาณนี้นะคะดาวเสาร์ในภพพันธุนะคะต่อมานะคะดาวราหูนะคะดาวราหูเขา เขามีบ้านเดิมอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเรียกว่าราหูเขากลับบ้านนะคะที่เขาของเขาที่ราศีกุมนะคะราหูที่ราศีกุมมีคุณภาพเป็นเกษตรนะคะเอ่อคุณอาจจะมีการเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนเพื่อนฝูงอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะอ่าเพื่อนกลุ่มเดิมก็อาจจะยังมีอยู่นั่นแหละนะคะแต่ว่าก็น่าจะมีการเพิ่มกลุ่มเพื่อนนะคะมีกลุ่มมีสังคมมีการเดินทางนะคะอยู่ไม่ค่อยเป็นที่เดินทางบ่อยเที่ยวบ่อยนะคะแล้วก็เที่ยวกับเพื่อนกลุ่มใหม่ๆด้วยนะไม่ได้กลุ่มเก่า นะคะแต่ใดๆก็ดีนะคะคุณระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่ามีเรื่องของความวุ่นวายอะไรต่างๆนะคะกับคนใกล้ตัวด้วยนะคะหรือเขาอาจจะวุ่นวายกันเองทะเลาะกันเองนะแต่ว่าคุณเห็นแล้วคุณก็รู้สึกว้าวุ่นตามไปด้วยได้เช่นกันนะคะพี่ๆน้องๆภายในบ้านนะคะสร้างความตึงเครียดแล้วก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันได้แทบจะตลอดแบบทั้งปีนี้ปีหน้าเลยนะคะเออ โอเค ราหูยังอยู่ในภพสหัชชะนะคะการเดินทางมันจะวุ่นวายอะวุ่นวายแบบวายวุ่นวายวุ่นแซดนะคะคุณอาจจะต้องจัดตารางเวลาในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการงานของคุณเนี่ยถ้าหากว่ามันสัมพันธ์นะคะกับเรื่องของการเดินทางด้วยคุณอาจจะต้องมีการจัดสเกจดูใหม่ให้ดีๆนิดนึงนะคะดูดูเหมือนว่าแผนการเดินทางอะไรต่างๆเนี่ยมันพร้อมจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาได้อยู่ตลอดนะคะ ราหูอ่ะเขาเข้าที่ไหนเรื่องที่นั่นเรื่องที่นั่นจะวุ่นวายนะคะเออบางคนก็เพื่อนใกล้ตัวคบกันมาตั้งนานแล้วอยู่ๆมันก็มาตีกันทะเลาะกันเองเราก็ไม่รู้เราจะวางตัวยังไงดีนะคะเพื่อนทะเลาะกันอะไรประมาณนี้นะคะ อืม อะไรอีกดีล่ะเราดาวราหู ก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้นะคะหลักๆเลยเนี่ยชาวราศีธนูเนี่ยน่าจะมีกำลังจิตและกำลังใจนะคะแล้วก็มีรู้สึกมีความสุขมากขึ้นได้นะในช่วงปีนี้นะคะในก็คือตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้จนกระทั่งถึงนู่นเลยนะคะช่วงประมาณปลายปลายปีหน้านะคะ ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ดีนะคะไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆจะดีมากนะคะแล้วก็ถ้าคุณอยากจะแก้ดวงเกี่ยวกับเรื่องของดาวที่มันทำให้เคร่งเครียดแบบนี้นะคะปีนี้นะคะปีนี้ปีหน้าเลยคือเหมาะสำหรับการทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อสร้างวัดนะคะสร้างศาสนสถานนะหรือโรงพยาบาลอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะร่วมบุญเอาไว้บ่อยๆนะคะอันนี้จะแก้ดวงเกี่ยวกับเรื่องของดาวเสาร์ที่อยู่ในภพพันธุได้นะเวลาทำบุญแล้วก็อย่าลืมอธิษฐานด้วยว่าเออขอให้แบบครอบครัวมีความสงบร่มเย็นขอให้แบบ เอ่อมีความสุขเวลาอยู่บ้านมากขึ้นขอให้สุขภาพของคนภายในครอบครัวดีขึ้นนะคะถ้าตรงนี้ดีอะยังไงยังไงเรื่องของ ความเคร่งเครียดภายในบ้านนะมันก็ต้องลดลงอยู่แล้วนะคะอ่า โอเคแป๊บหนึ่งนะ ใดๆนะเก็บเงินไว้ในที่ที่มันดีที่ในที่ที่มันแบบใช้ยากๆนิดนึงนะคะหรือว่าบางทีเอาไปเสี่ยงลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะไม่ได้อย่างที่คุณต้องการนะคะดังนั้นเก็บเงินไว้ในลักษณะของพวก เอ่อที่มันผันมาเป็นเงินสดยากๆนะคะเช่นเก็บเป็นทองก็ได้ทองรูปพรรณอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าเก็บเป็นลักษณะของ พันธบัตรเนาะหรือว่าสลากออมสินอะไรแบบเนี้ยก็ดีเหมือนกันนะคุณก็น่าจะเก็บเงินได้อยู่มากกว่านะคะอืม บริจาคให้วัดบ่อยๆบริจาคให้เรือนจำอะไรพวกนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็ช่วยเสริมดวงได้ด้วยเช่นกันนะคะ อืม โอเค น่าจะประมาณนี้นะคะ ชาวลัคนาธนูนะ ชีวิตคุณน่าจะเริ่มเริ่มใจฟูขึ้นนะคะ เริ่มยิ้มยิ้มออกแล้วล่ะ ในช่วงหลังจากนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัวต่างๆเข้ามาก็ก็ตามทีนะคะ อย่าลืมไปศึกษาเรื่องเทคโนโลยีอะไรต่างๆด้วยนะ เออ อย่างน้อยถึงจะมีปัญหาถึงจะมีอะไรแบบปุ๊บปั๊บเข้ามาเงี้ย คุณก็ยังสามารถแก้ปัญหาได้นั่นแหละ อย่าอย่าตื่นตูม อย่าขี้ตกใจก็แล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะ ก็สนใจดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel แม่หมอด้วยนะ คอมเมนต์กันมาข้างล่างนิดนึงนะคะ แม่นไม่แม่นอะไรใดๆนะคะ ก็อาจารย์อ่านหมดทุกคอมเมนต์นะคะ หรือจะเซฟคลิปนี้นะคะ แชร์คลิปนี้ไว้เนี่ย เก็บไว้ฟังได้ยาวๆเลย ก็ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ในคลิปที่อาจารย์อธิบายไปเนี่ย มันจะเกิดขึ้นไปเป็นปีๆ หรือ สองปี สามปีเลยนะ เพราะว่าดาวเสาร์กับดาวราหูเนี่ยเขาก็คือมันอยู่นานน่ะนะคะ ไม่อยากอะไรที่ตรงไหนที่เตือนไว้แล้วก็ก็อยากให้อยากเอาไว้ให้แบบเอาไว้ให้ระวังตัวกันนะคะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย